ฟานไดจ์เชื่อหงส์แดงต้องกลับมาหลังความมั่นใจในทีมขาดหายไป เวอร์จิล ฟาน ไดจ์เซ็นเตอร์แบ็กของทีมลิเวอร์พูลทีมอันดับ10ของตารางคะแนนกล่าวหลังเกมที่ทีมรักพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอล 2-3 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าทีมของพวกเขากำลังขาดความมั่นใจอย่างหนักแต่ยังเชื่อว่าพวกเขาจะกลับมาพลิกสถานการณ์ได้อีกครั้ง เราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์และบางครั้งคุณต้องการความมั่นใจในบางช่วงเวลาถ้าความมั่นใจของคุณไม่มากพอมันจะไม่สามารถช่วยทีมได้ไม่ว่าจะทำงานอะไรในสถานการณ์ใดๆก็ตามคุณต้องมีความมั่นใจในระดับสูงสุดถ้าคุณไม่ชนะความมั่นใจก็ค่อยๆหายไปแต่เรารู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้และเราต้องทำงานหนักขึ้นนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ต้องทำตอนนี้เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าสิ่งเดียวที่เราทำได้คือพยายามเอาชนะในเกมต่อไป สำหรับลิเวอร์พูลนัดต่อไปจะออกไปเยือนทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ในศึกแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ก่อนจะเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงของตารางในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์หน้า